เหี้ยนอน แล้วกูมาทำไมเนี่ย
มึงมาเช้าเกินไปคลิปนี้มันก็จะ ดูเงียบๆเอาไป
ไม่มีเหี้ยอะไรทำแล้วตอนนี้
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่ง
เหงาจังเลย
เข้ามาจะตายแล้ว
จอกว่ะ
โอ้ยมันต้องหาที่บูชาเนี่ย มัน ต้อง
มาดิ เขาพร้อมแล้วโคตรเร็วเลยเต้
ไป ไปแหวง berserk เลยไป
นี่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 โคตรเร็วเร็วเต้ก่อกูอะ ไม่หิวกูด้วย
กูดาวอยู่
ปับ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 
มึงก็ต้อง protect กูกูไม่มีอาวุธไม่มีเหี้ยอะไรเลย
นี่ความสามารถได้ยี่โคตรโหดเลย
มันน่าจะ
ถ้ามึงวิ่งเร็วกว่า
กูอัพมันนั้นมาไงเอาไปนั้นไปเอาไปถวาย เอาอะไร
เอาอะไรกูไม่เห็นนะ
อ๋อ <laughs> เลือดเลือดเลือด ทำไมมันไม่เห็นมันไม่เกมแบบ เกมคนเล่นไปเป็นร้อยเป็นล้านอ่ะไอ้เหี้ย
อะไรเกมดังนะเว้ยเกมเนี้ยมันจะมีภาคสองแล้วได้ข่าว
มันจะมาตอนไหนไอ้เหี้ยรอตั้งนานนะไม่ไม่มาสักทีไอ้เหี้ยสโตมันจะลงสโตใจตอนไหนไอ้สัตว์
ชาติหน้าแล้วไอ้เหี้ย ย่ำ
ถ้ามันเล่นกับเพื่อนได้อะมันต้องแบบ มันจะดีเลยเว้ยค่ายเกมเนี้ยมันต้องมีเกมนี้อยู่แล้ว
ย่ำ
อ้าว จบแล้วเหรอ ทำไมมันดูง่ายอย่างคลิปที่แล้วทำไมมันดูทุลักทุเล
ไม่รู้ที่รู้ๆคือตอนนี้กูเลือดยี่สิบ
เออ ไม่น่าต้องมีอะไรเอา
ปิงยังวะ
อือฮึ
ปิงมันสามพันเลยนะเว้ย
อะไรเนี่ยชื่อเหี้ยอะไรบ้างเนี่ยไอ้สัตว์
จำไม่ได้
กูจะมาตั้งชื่อใหม่ให้มึงทุกคลิปก็ไม่ได้อะ
ลืมหมดแล้วไอ้เหี้ย
อะไร
ตูมพิษแตกตาย นี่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 
ไปน้อง
บายไอ้เหี้ย
เหมือนบ้านกูเป็นคอนเสิร์ตนะทุกวันเสาร์อาทิตย์กูต้องตื่นมาแล้วก็ฟังพวกเนี้ย
ไป
ทำไมวะ
มีความสุขนะเว้ยเฮ้ยมึงดูดิไอ้เหี้ยพระอาทิตย์เต็มไปหมดเลย
อะไร ไป
ไม่เห็นเหรอ
ไปซื้อของมาถวายสักอันไหม ไม่ไม่ตังค์ว่าเราต้องเก็บไว้แหละ มันดู
มันดูเหงานะ
มันดูเงียบเงียบมึงมาไอ้เหี้ยอะไรแปดมาตอนแปดโมงไอ้สัตว์
กูไม่รู้กูแค่มาเฉย
ยังตื่นไม่ได้เลยไอ้เหี้ย <laughs> ปกติแม่งมาสี่ห้าโมงวันนี้มึงเป็นเหี้ยอะไรมาตอนนี้
นี่ยำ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 
ไป เอ้า ไล่ลูกน้องเรามันเหลือตัวเดียวแล้วเลยเนี่ย
ใช่เลยตัวหัวหน้าด้วย
ทำไมมันไปไวจังเลยทำไมมันมีลูกศรตกใจสองห้อง
ก็ห้องแดงตามแปลกๆไอ้ควาย
<laughs> หาเรื่องตายแล้วเนี่ย
ไอ้โลกูเพิ่มแล้ว ต้องเพิ่มเมื่อกี้นี่หว่า
ก็เอาบัฟเพิ่มมาลูก
ยำ ไอ้เหี้ยโคตรโหดไอ้เหี้ยโคตรไม่ไหว
อันนี้มันเก่งจังวะ
เลือดกูยี่สิบแล้วตอนแรกมียี่สิบสี่เองไอ้เหี้ย
เออเอาเช่นนี้ไปถวาย
แล้วสเปียร์ไปถวายก็ไม่ดีเหมือนกันนะวะ
ไม่รู้สิเผื่อของดีแล้วมันถวายได้นั้นหรือเปล่า ไปเอาลงไปถวายเอาลงไปถวายเอาลงไปถวาย
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงนั้นแหละ
ยำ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 
ติดพิษเหรอ
ยำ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 ใช่ติดพิษ กูไม่ตายเพราะกูโหดเกินไป ยำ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  ขวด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 
อ้าวทำไมมันหมดไวจังวะ
เยียดเคมันเดือนไม่ลดเลยวะ hammer เอา hammer ไป
เอาไปถวายอ่ะ
เอาไม่หมดมันต้องถวายไม่หมดนั่นแหละไอ้สัส
อันนี้คือเหี้ยแหละอันนี้คือแก
มันเป็น
ฟ็อก
มันคือ frog เวอร์ชัน เวอร์ชันอะไร
เต็มแล้วเหรอ เต็มแล้วอ่ะเห็นไหมเอาลูกซองไอ้เหี้ยนั่นระดับสีม่วงมาทีเดียวเต็มเลยอ่ะ บอกแล้วไอ้เหี้ยเกมทุนนิยมไอ้สัตว์
เหรอ
เออทุนนิยม gaming อ่ะ ไป let's go
เออ
อันนี้คือเหี้ยอะไรรูปปั้น อันนี้ดีนะ
ทางออกอ่ะไอ้เหี้ยกูกำลังตามหาทางออก
ต้องออกทางซ้ายไงเห็นไหมน่ะ
ไม่เห็น
ไปวิ่งเร็ว อันนี้คือมึงไม่ได้ซื้อรูปปั้นใช่ไหม
ไม่ได้ซื้อ ซื้อมาทำไม
อันไหน มันมีค้างคาวกับนาฬิกาทรายอ่ะ
เอานาฬิกาทรายมา
ทำไมมึงดูอยากได้ skill skill วะ
เพราะว่ามันโดนเธอเดียวตายไง
นี่เรามีทั้ง skill เยอะและเลือกได้เนี่ย แล้วมันไม่สุ่มเหรอวะ
ไปเจอกัน
ไม่หอกริปโป้
นี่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 
โอ้ยแล้ว
นี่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 ยำตายหมดตายหมดตายหมด
นี่มันเป็น combo support
ยำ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 
ไป
ยำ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 เฮีย
โอ้ย
เฮีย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 
ตอนนี้กูจะได้กัน
ยำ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  ตายหายหมด
ทำไม
ยำยำยำ
เนี่ยมัน
เชี่ยโหดจังวะไอ้สัตว์
มันดูง่ายนะ คลิปไหนที่เราตัว support มามันจะไปไกลกว่าปกติเว้ยอ่ะใส่ของแต่งไป มึงเอาค้อนมาทำเหี้ยอะไร <laughs> โอ้ได้มานะไอ้สัตว์
มันทำไมวะโอ้ดอก
<laughs> ก็มันไม่ได้ใช้อยู่แล้วมันมาทำไมวะ ไป
นี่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  นี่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  ยำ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 ตายควายหมา combo หมา combo
ทำไมมึงเลือดอะไรแค่นั้น
ฮิวไอ้เหี้ย กูน่าไปถ่ายมันไง เออฮิว
ไอ้เหี้ยหิวก็ไม่พออยู่ดีเลือดแม่งมีเยอะชิบหายเลย ไป หมดแล้วเต็มยัง
เกือบเร็วเร็วกว่านั้น
ไอ้เหี้ยแม่งมัน cooldown
เออกดใช้ข้างสร้าง combo เรื่อยๆมันก็จะแรงมากเลย
ใช่
จะแรงมากนะฮะ
<laughs> ทำไมเราจะเราจะเล่นอันนี้กันอยู่อีกเหรอ
ใช่ใช่ ก็กูชอบอะทำไม
มันมันดีตรงไหนอะไอ้เหี้ย
ทำไมอะกูชอบอะทำไมอะ
กูแค่บังเอิญพูดขึ้นมาแล้วอยู่ดีมึงก็ชอบอ่ะ
ใช่ใช่กูชอบคำว่านะฮะทำไมวะ
เออทำไมมึงไม่พูดแค่นะฮะแล้วมันจะเติมมากจะลากมาทำไมวะ
มันต้องเติมมันต้องมีคำว่านะฮะด้วยถึงจะสมบูรณ์ไอ้เหี้ย
เออ
เพิ่งรู้เนี่ย
อันนี้อะ
ดีป่ะ
ชัดกัน อย่างน้อยมันก็ตีไกลไง ก็พูดบอกอยู่ว่าตีไกลไปสักอันเผื่อมึงแบบ
ช็อตกันกาแล็กซี่ เหมือนเขาทรายกาแล็กซี่ป่ะ
อันนี้เคยเล่นยัง <laughs> อันนี้ยังไม่เคยไหมเอ้าเลยลืมไปสองอันแล้วมันเป็นตัวเก่งมันเนี่ย เราไม่มีดาบอะ <laughs> แล้วมึงจะหน้าไถได้ไงอ่ะมันเป็นตัวเนี้ย
เราจะหลบยังไง
เออแล้วเราจะหลบยังไงอะ
เหี้ยกูติดกูติด
แล้วเราจะหลบยังไง
กูไม่รู้
อุ้ยอุ้ย
ไถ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 ฮิวอีกีเต้
อยู่ไม่ได้แล้วโอ้ยเอาอย่าบอกมึงตาย
เออมึงไม่ฮิวกูอ่ะ
แล้วมึงไม่ใช้ปืนแล้วมึงจะเข้าไปทำไมกูก็แตก มันไม่มีที่บังอ่ะ
เข้ามันโล่งอ่ะ มันโล่ง
บอกแล้วเล่นแวมไพร์สัตว์แวมไพร์มันมี skill ล้างอ่ะ
เราลืมไปเองเหรอ ว่าถ้าเราถวายไปมันก็จะกลายเป็นร่างผสมระหว่างกอบลินกับอีเทล่านี่
เออว่ะ
連続した僕の夏休みはやがて記憶回路のゲートでいくつかに。